อ้าว
โอ้ย คนสุดท้าย
โดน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 
เกือบสุดท้าย
ขอเป็นเป็ดสักตาได้ไหม
มันคืออะไร It's like a sun by sailor we
สวัสดีจ้า
ดี
สวัสดีครับ สายคีฟีเนอร์แดง จำเราได้เปล่า เอาคลิปแรกเลยเธออะคลิปแรกของเราเลยเธออะ จำเราได้ปะเนี่ย
เป็นผู้โชคดีครับ
เฮ้ย
อุ้ย
เขาทำ quest ไฟบะหมี่ก็เลยเข้าไปป่า มีใครเป็นนายอำเภอซ้ำกับบะหมี่ไหม
เอ้ยเมื่อกี้บะหมี่เพิ่งเดินครับผมไปเองนะทำไม เร็วจัง
ก็
เนาะสี่เฮ้ยเห็นปะ
ไง ทำ quest ไฟไง
ใช่ใช่เดิน
ไอ้
เออ
สวนกันไปแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเองโหวตปุ๊บเลยสี่เฮ้ยครับเอ้ยไม่ใช่บะหมี่ครับ
ไม่ใช่แคนนะอันนี้มีศพนะครับ
แอนจิมมี่จิมมี่
ผมเห็นศพ
ใช่
บะ ใครอยู่ข้างบะหมี่นะครับเมื่อกี้
คุณบะหมี่อยากกินบะหมี่ซะแล้วจังหวะนี้อยากกินบะหมี่ซะแล้ว ต้มน้ำร้อนไว้เลย
บะหมี่หมูบะหมี่หมูแดงหมูกรอบ
<laughs> หมูกรอบ
โดโดหรือเป็ดอะบะหมี่ก็เข้าไปป่าแต่บะหมี่ไม่ตาย
บะหมี่ครับ It's like a sun by sailor we motion ฟีฟ่าเลยแล้วกัน
ฮัลโหล
อ้าวฟีฟ่าเฉย สีฟ้าบ้วยนะครับผมเป็นผู้โชคดีนะครับ
ไม่ใช่หมายถึงไปเล่นฟีฟ่าดีกว่า
โอเคครับ ขอให้โชคดีครับ
ผมหมายถึงบะหมี่
อุ้ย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 
อยากกินบะหมี่
เราอะเราเป็นนายอำเภอ
ใครโหวตซีเฮ้ยผมวะเฮ้ยเพื่อนกัน
ของแหม
ผมบอกเลยซีเฮ้ยกับผมนี่เป็นคนดีจัด
เอ้ย สวัสดีจ้า
ยูโด
จ๋า
ไว้ใจได้เปล่า
ไว้ใจได้จ้า สาวขี่ฟีโน่แดง อุ้ย แป๊บจุ๊บ <coughs> สวัสดีจ้า คนดีนะจ๊ะ คนดีนะจ๊ะ
สีเฮยอ่ะอย่าทำกันเลยดีโดอย่า
เราคนดีเราคนดี คนดีมารวมกันทางนี้คนดีระวังด้วย ไปด้วยไปด้วย
เมื่อกี้
เขาโลอะไรอ่ะ
คุณมงกุฎเพิ่งอะไรนะ
เขาโลอะไรอ่ะครับมันขึ้นไหม
ผมไม่ได้อยู่ใกล้ศพมันชันสูตรไม่ได้ดิ
มันต้องดัง นะ
เอ้า
ไม่ต้องดัง
ผมนึกว่าชันแล้ว
ยัง
เอ้ย
เลย
อ้าวแล้วรีบ report ไหมอ่ะ
ไม่
เมื่อกี้
ไม่ใช่
มันต้องดัง
ผมกดชันแล้วนะ
หมายถึงไม่อีกคนหนึ่งเพื่อนผม
ก่อน
report ไม่ใช่ผม report
อ้าว
ถ้าตัวเธอยังรักยัง
ไม่สรุปแล้วคือทันแล้วโลอะไรอ่ะ
ใหญ่ บะหมี่คุณน่ะคุณเนียนน่ะคุณบะหมี่ผม
มันไม่
เรียนอะไร
อยากจะรู้
ขึ้นอ่ะนะ
เออ
มันขึ้นป่ะครับ
ถามฟีฟ่า เขาเดินแปลกจริงๆบะหมี่ก็เลยปาด
เฮ้ยบะหมี่โดโด้ละบะหมี่โดโด้ละบะหมี่โดโด้ละเปลี่ยนใจละโดโด้
ผม โดโด้ฆ่าสองศพไม่ได้นะครับ
บะหมี่ไม่ใช่โดโด้แน่นอนครับ
บะหมี่โดโด้แล้วใจเย็น
ไม่ใช่โดโด้แน่นอน100%
ไม่ ไม่แล้วสรุปแล้วเป็นโลอะไรอ่ะ
ชิบหายละ
บะหมี่ไม่ใช่โดโด้ครับ
ครับบะหมี่ไม่ใช่แน่นอน
เฮ้ย มั่นใจได้ไง
เขาผมเห็นเขาฆ่าคนเขาฆ่าคนได้
ไม่เราอยู่กับบะหมี่ไงเราเป็นชันสูตรไง
ปาดสองศพเลยอ่ะ
เขาฆ่าคนได้
งั้นบะหมี่อะไรแล้วกันถ้างั้นถ้าพวกนายมั่นใจ
เอาเราเป็นนายอำเภอ
เราก็จะเชื่อใจนาย
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
อำเภอบะหมี่นายอำเภอ
สีฟ้าโดโด้หรือเปล่าระวังนะ
ใครบอกใครใส่ร้ายบะหมี่จะไปปาดนะถือว่าเป็นเป็ด
กด skip แล้วนะครับ
อย่าโปรดอย่าทำร้ายกันสีเหย
ยัง
สีเหยเราคิดถึงนายมากเลยนายมาเจอเราตรงกลางนะสีเหย
บะหมี่นายอำเภอไง
เดี๋ยวห้องทดลองนะฟีฟ่ากับชันน่ะ
อยากเล่นฟีฟ่าเหลือเกิน
โอเค
เกมบอลนี่ก็มันเหมือนกันนะ
สวัสดีจ้า สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นบะหมี่นะครับ หนึ่งคน
สีเหยสีเหยอย่า
ปฏิเราคนดี
คือสีเหยหายไปไหนอะสีเหย อยู่ในนี้เปล่า ใครอยู่ข้างในอะ สีเหยหรือเปล่า ใครก็ได้
แอบไปก่อนครับเนียนๆว่า ทำไมบรรยากาศมันเงียบขนาดนี้
ได้
โหวตเลยก็ได้ครับโหวตเลยก็ได้ report เลยก็ได้
ยัน
ผมชันไม่ได้เฉยเลย
สีชมพูเป็น อะไรนะเป็ดเป็นธรรมดาครับธรรมดาธรรมดา
เมื่อกี้เขาลองปาดกันนะครับ
เออ
อือฮึ
ก็ เมื่อกี้ใครเช็ค role นะครับ
ครับผม
เช็ค role ได้เปล่าเมื่อกี้
ผมครับผมครับ ไข่มุกเป็นสารเตี้ยครับ
ไข่มุกสารเตี้ย ก็นายอำเภอยิงสารเตี้ยไปแล้ว
บะหมี่เป็นนายอำเภอครับ
บะหมี่ ทำไมทำงั้นบะหมี่ ว่าเธอยังรักยังห่วง ไอ้พวกนายอยากให้เกมเร็วไหม
ไม่มีคนปาดได้แล้วดิ
นายโหวตเราแหละเกมเร็วแน่นอน
เฮ้ยฟีฟ่าห้องทดลองนะ
ครับ
เธอยังรักยัง
สีฟ้าอ่อนเป็นโดโด้แน่เลยทำไงดีอ่ะ เดี๋ยวต้องหาเป็ดอ่ะ หาเป็ด
อ้าว
เป็ดเหรอดิวโดมั้ง
หาเป็ดอีก
อืมไม่ใช่ผมแน่นอน
ดิวโด
เป็ดอีกหนึ่งคนอ่ะ
ดิวโดมั้งตาที่แล้วก็เป็นนะ
เฮ้ยเราเพิ่งเป็นไปเราไม่เป็นต่อหรอก
เอ้ย ตีเฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย อ้าว วัด เอ้ยโดโดแม่งน่าสนไอโดโดนักกระทุงนี้ น่าสนใจเหมือนกัน คุณซี
สาวขี่ฟีโน่แดง ไปด้วยจ้า
เฮ้ยสาวเอ้ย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 เอ้
สาวขี่ฟีโน่แดง
ยมันจะปาดผม
<coughs> อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว อีกตัวเดียวหาให้เจอพวกนายอยู่ไหนกัน
มามาเราอยู่ด้วยกัน
อ้าว
ฮัชชิฮัชชิ
เย้
บอกแล้วดิโดอ่ะ
ฮัชชิฮัชชิ
ชื่อ โอ้
<laughs>